อ๋อ อืม
ตากล้องรับตาไว้อยู่พี่น้องตอนนี้ ให้มันเข้าตา
พอดมันอยู่ข้างล่าง โอ้ยตาย
โอ้หลายอยู่เด้อ
สวัสดีครับก็ผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามแลงจ้า
พากันมาเบิ่งปลาข่อน
หลังจากที่มือนี่แพ็คเข่าเบิดมือ
แมน
จนบ่ได้พาพี่น้องไปหาอยู่หากินทางใดหรือเอาง่ายๆว่าบ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
แมนแมน
ตกตอนแรงแบบหวังนึง <coughs> สาวติ๊กเลยไปกินก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยงค่ะแล้วผ่านไม่เห็นปลาน้ำโขนหนองนี่เห็นหลายมือเลยพี่น้อง
ในหลายมื้อตั้งแต่น้ำยังหลายอยู่
เลยส่องเบิ่งมือนี่
ตอน จนจนน้ำมันลดแหละ
ไปไปรุ่นกันปลายังเห็นอยู่จ้ะแต่ว่าสิมีหน่อยมีหลาย
มีหอยเพิ่นมาเอาไปชุดนึงแล้วเนี่ยจักเลยตั้งนานเลยนี่ดิยิบยิบเห็นดิ
มันเป็นหนอง
เห็นดิเห็นดิเห็นดิ เห็นดิเห็นเนี่ย
โอ้อันเด็กปลาเข็งบ่เข็น
เห็นดิ ยิบยิบอยู่ โอ้โห อ๋อหาทางลงก่อน
ไป พุ่นพุ่นพุ่นลงทางพุ่นมันมีคนมาเอาเธอนึ่งเหรอหอยเนี่ยเนาะบอกเคนเนาะ
แค่เด็กน้อยฮะ
มีหอยตีนหอยมือเดี๋ยวเด้อ
แต่นานเลยได้แต่ว่า
โอเครอสติ๊กก่อน
แต่นานและหอยฮะ
หลายมือเลยเนาะเขาเห็นตอนหันน้ำยังยังเสมออยู่พี่เลยสามมือที่แล้วบ่มาบันนี้แห้งเลยไวขนาดผ่านไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วแวะเบิ่งโอ้ยมันสิแห้งเบิดแล้วก็ฟ้าวมาบันนี้
เป็นไดก็เด้อ งูปลาไหลเนาะนะ
บ่มีดอก
พูดซักลงอยู่
อ่ะสติ๊กเดี๋ยวบันนี้ นี่แหละป้าดเบิ่งน้ำหน่อยเดียวพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันแต่ที่แน่ๆก็คือนี่แหละเห็นปลาเข่งแล้วนี่
อืม
อันนี้ ปีที่แล้วหันจักผู้ใดมาวิทย์เนาะ
อยู่ในหู
พี่น้องจำได้บ่สติ๊กพาพี่น้องเก็บอยู่ข้างบนผู้
นี่อยู่ในหู
ว้าเต็มอยู่หูมามามาสติ๊กลงก็อุตส่าห์ใส่เกือบแตะมา ไม่ได้ใส่เกือบบุดมาจะเห็นน้องแบบนี้เด้สะ คิดว่าจะให้เบาเคนลงผู้เดียวอุปสุดท้ายก็ได้ลงตากล้องก็ได้ เอาลงก็ลงเปื้อนบ่ล่ะโอ้เปียกบ่ล่ะ
นี่เพื่อนเงียบตรงนี้
น่าเนะคือน่ะตรงนี้ตรงนี้เพิ่นว่า
โอ้
เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอรูปปกก่อน
ของพี่น้องเบิ่งภาพจบเจือน่ะเนาะ
<laughs> ปลาน้ำโขนนี่ น้องน้อยเดียวมารุ่นกัน
มันจะปลาเข็งด้วย
อ้ายอ้ายอ้ายตกกี่ตรงบ่ละอึ๊บอึ๊บอึ๊บ จากปลาเข็งปลาซิวแล้วนี่ดิ เอามา
อืมปลาซิว เดี๋ยวเนาะเอาคันมา
พี่บะเคนป้านบนนี่
เอาคันมา
ป้านแล้วบะเคนเลยตักมาฝั่งพี่ฝั่งพี่ก่อน
นี่มา
อืม
โอ้ยเอาหนองนี้ก่อนจ้ะตักตักออกก่อน
อืมอืม อืม เอาขัน ตักใส่นี้เลยนะเอานี่น้ำนั่นน่ะเอาไปเทแบบนี้
เงาะ
เออ เอางมเบิ่งบัดนี้ กระเป๋า มีปลาอะไรเนี่ย มีหอยคนมาเอาเลยเนาะ
นี่มีหอกันมาเอา
โอ้มือน่ะคือบอดหลายกว่านี้ปลา
หลายเลยแหละแต่นั่นนั่นมันยังหลาย
มืดน้องพูดดิ น้องพุ่นพุ่นพุ่นมีบ่ อย่าซิดแห้งหลาย
<laughs> ลืม ลืมลืมจบที่เจอสติ๊ก
มีแน่ ถ้าบ่มีอย่างก็บ่ต้อง บ่มี มันมีมันมีเสียงดิ้นคือปลาเข็งบ่เคน
นั่นแหละ แม่น
นี่นี่นี่แม่นบ่หางนี่
อุ้ยแม่น
อันดิ โอ้ยงมสาวขี้ตมขั้นดีๆนะแม่ อืม กระเทินดีแท้เนาะเห็นว่าบ่เคยเอ็ดก็ได้
ฮ่าฮ่าฮ่า มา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 เล่นกีตาร์กันนี่มา
มาพี่น้องมา มามามาตักฝั่งนี้บัดนี้เบิ่งดูนี่พี่น้องจ๋าอันนี้
มันมีเลย
ปลาเข็งปลาเข็ง
เอา เอาหน่องนี่ก่อนสติ๊ก เอาวัดเอา วิทเข้าไปนำเนาะปลาซิวมันจะได้เข้าเนาะ
แม่น
ปลาซิวได้หลายเด้อตัวงาม
โอ้ย
เต้นออกเด้อ เนาะหมูซ้ำซ้ออยู่
มันเต้นออกบ่เคน เอาน้ำขึ้นไปเทก่อนไป เอาตักให้แล้วก่อนก็ได้มือ ปลาซิวให้มันเต้นออก เอาไปเทก่อนรอบนี้
ปลาเข็ง
ปลาเข็งปลาเข็ง เอามาเทพี่ก็ได้ไหลไปหาคืนอยู่บ่ อยากเอาปลาใส่เลยดิ
นี่
เอาตักอีกตักอีก ปลาซิวเต้นออกอีดีปลาซิวต้องใส่ถังแล้วแหละเนาะ
ใส่ไปเลยเลยเดี๋ยวบัดเฮาอันนี้กองเอา
เออแม่น โอ้ยบอกเค เอาคือฝึกแท้ เออน้ำบ่เต็มเพราะถังมีแต่ปลาเออตักปลาใส่เลย
น้ำมาเตรียม ปลาใส่เลย
ตักปลาใส่ไปในถังเลยแล้วเราค่อยไปเทใส่
ใส่ตะกร้า
ตะกร้านั่นแล้วก็ล่างตรงคลองข้างๆนี้
นี่
เออ โอ้ยพี่น้องจ๋าพูดนะ ปลาน้ำโขนเด้อนี่เด้อ
นี่ มึงมึงช่วยกันนี่เด้อแต๊บๆ เฮ้ย ออด อืม
ตากล้องรับตาไว้อยู่พี่น้องตอนนี้ ให้มันเข้าตา
ออดมันอยู่ข้างล่าง อุ้ยตาย
ว้าย
ออด
เต็มขาสติ๊กแล้ว
นี่
เอาเอาเทเลยมาที่เต้นใส่
คุณเหรอ
เทลงเทลง มีแต่ตอนปลา
จะตอนปลา
ปลาเข็ง เอาคือเก่าเฮาเอาไปเทลงบ่อเฮาหั่นละ บ่กินก็ไปเทลงบ่อ เหลือกินพุ่นแล้ว ปลาเข็งน้อยเนาะยังบ่ใหญ่อยู่ปานพวก ปลาขาวปลาซิว อืมตัวใหญ่ก็มี
อืม
ตัวนี้ดิ้นเลยติ๊ก นี่
ปลาทั้งนั้น
กำเอาขั้นเอาในขี้ตมมาเออ นี่
น้องบ่เห็นน้ำเลยมันจะขี้ตก
เออขั้นเข้าไปด้วย เอาลงนี้พอแล้ว เม็ด นี่ดีแม่นบ่ขี้ตมบ่นี่ ตมหรือปลานี่
ที่แท้
อันเด็
กิ่งไม้
อืม แล้วก็นี่ดิ้นสติ๊กอยู่นี่อยู่ในหูนี่ ซิว อืม
ไอ้จิกตัวนี่
เห็นแต่หาง นี่ดินี่นี่นี่มุมนี่ นี่เด็ ยังอีกเห็นหางอยู่
ตรงคักขนาดเลย
เบิด
เบิด
ไปแบบนี้เอาไปล้าง จะมาเบิ่งกันได้หน่อยได้หลายสำใดพวก โอ้หลายอยู่เด้อ <laughs> เทน้ำขี้ตมบอกก็ เอาไปล้าง บรรยากาศยามแลง จังหน่อยก็เพิ่นก็เริ่มมายกยอหรือว่ามาไล่หว่านเหแถวนี้เลยเนาะบอกเคนเนาะ
เริ่มแล้ว
นี่
เริ่มแล้วบ้านเรา
นครนี่ ปลาเข็งปลาข้อ กบอย่างเนี้ยมันอยู่ตามรูตามอย่างกับเจ้าผูกกับเจ้ากล้ากับเจ้า จกเอาเลยพี่น้องโอ้ยมันไหลไปด้วยขันเจ้าค่ะ
เจ้าเคยเอ็ดอะไรเขาเจ้าหาเป็น
เมนได้จะกบได้จักปลาอะไรนี่ค่ะตามโคลงนี่ยาวยาวโคลงก็เลาะไป
ยามนี้ให้เช็คเสร็จว่าปลามันที่อยู่นิ่งๆมันหนาว
เมน
เพิ่นก็มางมเอาตามริมฝั่งอะไร
ส่วนเราหัน
กำไปเลยอะไร
เขาสิมาหาเลาะใต้เคียดพี่น้องไปเลยนี่ดิ มาใต้ได้เลยได้นี่เนาะบอกเคียนเนาะ
บ่ฮะนะ ติ๊ก
สะอาดแล้วบอก
ได้แบบนี้แหละ ดิ
โอ้ไอ้จังน้ำเถอะ
<laughs>
มองลอกๆอยู่
โย น้ำโสนเนาะ
ขี้ต้มได้กางเกงค่ะบอกเคนอย่านั่งทับมันหลายนี่มันสิเปื้อน ล้างเกิบน้ำเนี่ย เราติ๊กย่านแต่ ขี้ต้มเข้าตาเด้ปลาเข็งเนาะพี่น้องปลาเข็งกับน้ำขี้ต้มมันเป็นอะไรที่แบบ มันดิ้นนะแตบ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 แล้วไอ้ถ้าผู้ใดรู้เคยจับปลาเข็งน้ำโคลนสิรู้เลย เขย่า เออ เอาเบิ่งแบบนี้ เขา จนเป็นเงาไปสุดปลาค่ะ เออ ได้เมนูเลงตัว
เอานี่ แล้วก็นกกินเบิดด้วยนี่
แถวนี้มันคลองน้ำหลาย นกมีตัวเลือก นะ
อืมปลาซิวตัวใสๆนี่
อืม
นะ
จะได้ปลาเข็ง โอ
นี่
้
ได้อยู่
ได้หลายอยู่นะ
ได้เลยเด็กตัวตัวใหญ่นำเด้เออ
โอ้ได้หลายเลยเล่ เด็กได้จามเลยปลาเข็งก็ได้
ได้อยู่ เอฟซี
<laughs>
ไปก็เอื้อนเธอนึ่งละ
ไปก็เอิญมาก็เอิญบอกเคนอีสานพอกระเทินอีสานพอกระเทินคืออะไร
เออ คือแบบนี้แหละพอแค่คือคือกะกะอย่าง
<laughs>
นะ
ไปหมานอยู่หมานอยู่
เฮ้ย
ได้
ดีนะ
ได้แนวกินแรงแล้วสติ๊กแนวมันนี่ดิพี่น้อง แนวกบแนวเขียดนั้นบ่อนดินแตกและแหงได้นี่เออเออ บอกเคนสติ๊กเห็นต้นหมักสมอได้แล้วเมนูค่ะได้ สติ๊กซิว
ไปละ
เลือกเอาปลาเข็งน้อยไปมกบนปลาซิวเมื่อกี้นี้ฝนตกพี่น้องเบิ่งร่องรอย
ฝนตก
นี่ดิ
ตักตก ตกไล่จังไดดอก
พอแต่แบบ
หรือว่าตกมันสิหนาวอีกเบิ่งถ่ายพี่น้องเบิ่งมืดเขียวมาอีกแล้วคุณ
เออเออเออเมน แบบว่าตกแบบ นี่ ก้อนนี่แหละเมื่อกี้เนี่ยค่ะนี่ดิ
มา มาจากฝั่งลาวได้เนาะทางนี้
เมนจะมาจากฝั่งลาวพอแต่ดินจุดๆนี่นี่บ่เคนต้นหมกสมออยู่นี่พอแต่เป็นจุดๆดินเขาว่า
ต้นมาจากฝั่งลาว
สิจะว่าดินลายกับบ่แม่นหะนะ
โบลายย้อน
เออแม่มาพอดียศจะเขียนสามสี่ยศพอแต่รู้ว่าโอ้ฝน
ดีหนาวตกตกดีหนาวแห้งบ่แบบนี้
เก็บหมกสมอ
คือไงต้นนี้
นี่นี่
ที่เด็กต้นมาขึ้นมา
นี่เด้ต้นหมกสมอโอ้ย
อ้าว
พอกระเทินนี่หรือบ่จักต้นหมกสมอ เบิ้งในพื้นบัดนี้มันหล่นบ่หล่น
แสดงว่าเข็มขัดยาว
อืม
คาดไม่ถึง
เนาะขาดไม่ถึงนี่ นี่เด้เออ
มันเหี่ยวแล้ว
ฮันแหละแห่งเซฟลืมต้น
เหี่ยวเหมือนอะไรนะ
เหมือนอะไรนะ
เหมือนอะไรนะ
บอกสิเหมือนอะไรนะ เอาเหี่ยวเหมือนอะไร
เหมือนอะไรนะ
อืม
แซ่บอยู่บ่ต้นนี้
แซ่บเคยชิมแล้วนี่นี่บอกนี่นี่นี่ อืม นี่ดิ
ทำลายสอละ มันเสียแล้วแบบเหมือนเนี่ย
นี่น่ะเกือบเหยียบแล้วนั่นน่ะ บ่มีเสีย
มาสมอ
หมักสมอหมักสมอ
มาสมอ
เป็น เออ ถ้าบ้านสติ๊กก็กินส้มแต่ว่ามันเป็นยาไปในตู
มาสมอเป็นยาแก้ไอ
แม่นจ้ะ นี่แน่
ทำให้ชุ่มคอ แล้วกินน้ำก็จีแซ่บ
แล้วก็เป็นยาระบายอ่อนๆกินหลายๆก็บ่อ่อน
หือ
ก็กินหลายๆก็จะขี้แตก กินน้อยๆก็จะเป็นยาระบาย
ดีมากเป็นยาถ่าย
กินมากเป็นยาถ่ายดีเลยจากต้นเพิ่นแต่ถึงต้นเพิ่นก็ยังมีอยู่เลยมากค่ะดิ โอ้ยแต่ว่ามันย้อนแสงมันเป็นมืดๆ
มีคนมาหาเรื่อยๆด้วยแสดงว่าต้นนี้
บักสม
ถ้าไม่งั้นมันต้องหลายกว่านี้เนาะ
แมน
ใครมาก็ยังเก็บต้นนี้แหละไป
บรรยากาศยามแลงพี่น้องแสงอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้าเห็นบ่ฮะ
ทาง
อ่ะมีอยู่น้อยนึงค่ะ
โอ้ได้สองอย่าง ได้หมักสมอไว้กินน้ำแก้วน้ำจุอีก
หืม
มื่ออื่นป่น
เกี่ยวบอง
มื่ออื่นป่นปลาเข่งกินกับหมักสมอนี่บ้า เมนู
<laughs> ได้หมดเลยรังสรรค์เอาโลด ได้เมนูเลย
คือ เมนูที่คิดไว้
สิมกก็ได้สิจามลาบก็ได้ สิแกงปนผักเอ ดางส้มก็ได้ สิตำป่นกินกับ ผักสมโมบอกเคนนี่ก็ได้
กินกับหมักสมอ
เนี่ยจะหาอยู่หากินก็ได้หลังจากที่รับออเดอร์สติ๊กยังรับเรื่อยๆเด้อพี่น้องแอดไลน์มาเด้อ
เมน ครับแต่หาพี่น้องที่ ลืมบอกในต้นคลิปเนาะเบื่อพี่น้องเดินประจบ
แมน
เพราะว่าอยากให้พี่น้องคนที่เคยทักมาแล้วแล้วบอกเคสติ๊กก็ยังไม่ตอบเลยทักมาใหม่ได้เลยครับแต่ขอที่เป็นช่วง ช่วงเช้าเนาะ
ช่วงเช้า
ช่วงเช้าไปหาเที่ยง
ช่วงช่วงเช้าไปหาเที่ยงแมน
ใช่ครับช่วงเช้าไปหาเที่ยง
ช่วงบ่ายสาวติ๊กสิออกหาอยู่หากินสิบ่ได้อยู่ถือโทรศัพท์
เมน ผู้ใดที่ทักเข้ามาแล้วแล้วบอกเคนยังไม่ได้ตอบตั้งนานแล้วหรือว่าชุดแรกๆเลยเออยังไม่ตอบอยู่นั้นพี่น้องทักมาใหม่ครับ
แมนจ้ะ
เพราะว่ามันจะได้เด้งใหม่บอกเคนจะได้รู้ว่าอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเคนก็ทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คอมเมนต์เด้อ
ใช่ ใช่เดี๋ยว
ให้พี่น้องเนี่ยพี่น้องบางคนหา add ไลน์ยังบ่รู้ว่าสิ
เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะ
เออ
ใต้ใต้คอมเมนต์นี้
สั่ง เพราะว่าข่าวสาวติ๊กยังอยู่พี่น้องยังอยู่ประมาณร้อยโล ได้บ่บ่เคน
ร้อยโล
ร้อยโลเนาะ
ร้อย อืมได้ได้ประมาณ
ร้อยโลบ่กี่คนถ้าพี่น้องก็พูดละห้าโลนี่พี่น้องร้อยโลคิดเบิ่งมันได้บ่กี่เจ้าเด้อจ้ะ
แม่น แม่นครับได้สั่งมา
แต่ว่าพี่น้องเคยบ่อ่านไลน์เลยบ่อ่านไลน์เลยพี่น้องอยู่ข้างล่าง
นั่นแหละทักมาใหม่เลยครับกดมาใหม่ กดลิงก์เข้ามาใหม่ทักเข้ามาใหม่เลย
พอแล้วพอแล้ว
เพราะว่าบางคนพี่น้องพี่น้องสั่งไปรอบหนึ่งนะมาสั่งรอบสองแหละ
แม่นจ้ะ
พี่น้องรอบแรกยังไม่ทันได้อยู่เพราะว่าพี่น้องที่ว่าบอกเคบอ่านไลน์ ทักเข้ามาใหม่เลยครับ
เพราะว่าพี่น้องที่ถือลายมันเด้งเลยสิถือเลื่อนลงไปอยู่ล่างอยู่ล่าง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 สติ๊กบางเทือกอะไม่ได้เลื่อนเลยนะถ้า
นี่ มันจะทับทับทับกันไป อืม แม่นเลื่อนบ่ทัน
เลื่อนบ่ทันหนึ่ง
ต้องทักมาใหม่
ผู้ใดทักมาก่อนมันก็พร้อมคุยกันเดี๋ยวนั้นหะนะ
ใช่ใช่ครับใช่โว้
โอ้หัวได้
มาสมอได้
<laughs> ถือประกอบอยู่ได้ฮะ ประมาณว่า คือบอกไล่ไปอ่านข้างล่างพอบางเทื่อพี่น้องจะสติ๊กกดเข้าไปแล้วข้างล่าง
อ่านบ่ทัน
พี่น้องคุยกับสาวติ๊กสาวติ๊กกดเข้าไปพี่น้องผัดอาจจะติดธุระบ่พาบ่บ่ตอบสาวติ๊กเดี๋ยวนั้นหะนะ
ใช่ เราก็เลื่อนไปผู้อื่นแบบนี้เลย
ไปเลื่อนผู้อื่นหาผู้ที่แบบว่าเขาทักปุ๊บเพิ่นตอบปั๊บหะนะสาวติ๊กก็เข้าใจอยู่ว่าเออเวลาเขาบ่ตรงกันหะนะก็เลยแบบบ่ได้เลื่อนไปแบบนี้เอาแบบเพิ่นทักนิ่งน้องนิ่งน้องสาวติ๊กอะรับเดี๋ยวนั้นเลยประมาณนี้จ้ะ โอ้ยน้ำลายแตกน้ำไปเมื่อบอกเคนแน่นอนใหญ่น้ำกินเติมนึ่งแล้วจ้ะมา
ขนมสมอพร้อม
เด็กบักสมอมีทั้งหล่นใหม่หล่นเก่า
อืม
หล่นเหี่ยวแบบนี้เลยแซ่บบอกเคนเอ้ยอย่าสดหลายมันส้ม
ไอ้
อ่ะลาพี่น้องนะจ๊ะได้ปลาน้ำโขนเมื่อทำเมนูต่างๆกับได้บักสมอ
แม่น ครับ
เดี๋ยวสติ๊กซิแวะเก็บผักกระเยงอยู่ตามโคกตามบ้านเดี๋ยวโอ้ยดอกสีม่วงเต็มเลย
หลายผมงาม เอาเนาะครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ